วันนี้อาตมาจะเล่านิทานให้ฟังญาติโยมทั้งหลาย ญาติโยมเคยไหม จิตใจว้าวุ่นเหมือนลิงกระโดดไปมา คิดถึงอดีตที่แก้ไขไม่ได้ กังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันตรงหน้ากลับมองไม่เห็น มีชายคนหนึ่งเดินทางเข้าป่าลึกเพื่อแสวงหาความสุข เขาแบกหินหนักหนึ่งก้อนไว้บนบ่า ถามว่าทำไมต้องแบก หินก้อนนั้นคือความทรงจำเก่าๆ ที่เขาไม่เคยลืม ภรรยาเก่า คนที่เคยทำให้เจ็บช้ำ เมื่อเดินไปได้สักพัก เขาก็เก็บหินก้อนที่สองใส่กระเป๋าเสื้อด้านซ้าย ถามว่าทำไมต้องเก็บ หินก้อนนั้นคือความกังวลที่ยังมาไม่ถึง กลัวว่าจะไม่มีเงิน กลัวว่าจะไม่มีใครรัก เขาเดินต่อไปแบกทั้งอดีตและกังวลจนหลังแอ่นแทบทรุด ฤาษีตนหนึ่งเห็นเข้าจึงถามว่าท่านจะไปที่ใด ชายผู้นั้นตอบว่าข้าจะไปหาความสุข ฤาษีจึงบอกว่าจงทิ้งหินทั้งสองก้อนนั้นเสีย แล้วท่านจะพบความสุข ญาติโยมทั้งหลาย หินสองก้อนนั้นคืออดีตและอนาคตที่เรายึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางอดีตที่แก้ไขไม่ได้ อย่ากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จงอยู่กับปัจจุบัน อิธานิ คือบัดนี้ ขณะนี้ ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างจะดีเอง จงอยู่กับลมหายใจเข้าออก สังเกตความรู้สึกที่เกิดขึ้น ณ ขณะนี้ ฝึกจิตให้สงบ แล้วญาติโยมจะพบความสุขที่แท้จริง เหมือนดั่งคำที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า อตีตัง นานุกเมยะ นปฏิกังเข อนาคตัง อย่าหวนคิดถึงอดีต อย่าใฝ่ฝันถึงอนาคต วันนี้อาตมาฝากไว้เท่านี้ ลองพิจารณาดู แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า แล้วเราจะมาคุยกันเรื่องวิธีปล่อยวางความกลัว เจริญพร